ครับจาก Boytoyrc ซิมโนพี่ตั้มนะครับ <laughs> มือใหม่ป้ายแดงนะครับ first flight กับ
ครับ
Mini Two นะครับ อันนี้เริ่มสอนการปิดเปิดเครื่องแล้วก็ calibration นะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูพี่ตั้มบินกันนะครับครับผม
อืม
เริ่มอันนี้ให้สอนพี่ตั้มมา calibrate เข็มทิศนะครับ
โอเค
โอเคสามจุดครับ
ครับผม สามจุดครับ
โอเคครับ
แล้วก็ปรับเทียบเข็มทิศนะครับผมต้องถือก่อนไหม
ปรับเทียบครับปรับเทียบเข็มทิศอ่าครับ ไม่ต้องครับกดเลยครับ
กดได้เลย
อ่า การปรับเทียบเข็มทิศสำคัญที่สุดนะครับ ก็ฝากนะครับที่น้องมือใหม่นะครับ เพราะว่าผมต้องให้พี่ตั้มลองทำลองนะครับพี่ตั้มค่อยๆไปอย่างช้าๆครับ
ครับผม
โอเคครับ ไปเลยครับ ดูดูจอไปด้วยก็ได้ครับ มันหยุดยังครับ
ยังนะครับ
อ่าไปอีกครับ ไปอีกครับ ไปอีก อ่าเราเริ่มโอเคครับ อ่าเริ่มนะครับเมื่อกี้ลืมกดเริ่มกันนะครับ
เพราะว่าสิหมุนสองรอบแล้วนะครับ
คุยกันเทคกัน <laughs> train กันเพลินครับ โอเค อ่าโอเคเนี่ยพี่ตั้มดูไฟเขียว
โอเคครับ
เขียวอยู่ตรงนี้
อ่า
อ่า เพราะฉะนั้นการหมุนที่รอบสองซ้ายซ้ายเหมือนเดิม เขียวก็ต้องมาหยุดตรงกลางเหมือนเดิมตรงนิ้วชี้บอยได้เลยครับไปเลยครับพี่ตั้มโอเคครับ
ซ้ายเหมือนเดิม โอเคครับ
ซ้ายครับ ซ้ายไปอีกครับ โอเค
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับทำครั้งแรกผ่านเลยครับมือใหม่นะครับ โอเคครับพร้อมแล้วนะครับอ่า
งงครับงงง
โอเควิโอเคครับ take off ขึ้นครับ ซ้ายซ้ายครับฝั่งซ้ายครับ
ไปทางซ้ายนะครับ
ใช่ครับนี่ต้องเรียนรู้ให้เรียนรู้ stick ก่อนนะครับ เพราะว่าพี่ตั้มใหม่จ๋าต้องบอกว่าใหม่จ๋าเลยครับ
ยังไม่เคยขับเลยครับ
<laughs> เนี่ยครับบอกยังไม่เคยขับต้องบอกยังไม่เคยขับเลยมาถึงเจอ
อันนี้คือขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
เดี๋ยวต้องบอยอัดโหดๆให้เลยนะครับ
แล้วถ้ามันมันถอยหลังเราทำไงพี่บอย
ตอนนี้ครับฝั่งขวาครับ
อ่าฮะ
ทุกอย่างผมอยากจะให้เบาๆ อารมณ์เหมือนเราให้รอคำว่า home point update ทุกครั้งก่อนจะขึ้นบิน
อ่าฮะ
อ่าเพราะขวา
แล้วก็เดินหน้าไปฝั่งขวา
อ่า โอเคครับ นั่นแหละครับ สวยครับ เริ่มเริ่มได้ขึ้นมานิดนึงแล้วครับ
อันนี้ไปถอยหลัง
ถอยหลัง ทีนี้ไหนลองหันกล้องมาหาพวกเราสิครับ
สักครู่นะครับ
อ่าครับ ลองหันกล้องมาได้เลยครับ อ่า นั่นแหละครับ หันซ้าย อ่า อันนี้หันขวาอยู่ เดี๋ยวอีกรอบอีกรอบอีกรอบนึงอ่าเดี๋ยวเราอ่าทีนี้หันซ้ายครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะหันซ้ายนะครับ
น่ะพี่ตั้มสุดยอดเลยนะครับ ผมชอบนะครับเรียนรู้ได้อย่างสุดยอดเลยเพราะใหม่ต้องบอกว่า first flight ครับ
ไม่เคยครับมือยังสั่นอยู่เลยครับตอนเนี้ย
<laughs> แต่ก็มันจะมือสั่นนะครับเนี่ยครับ อ่าโอเค เดี๋ยวพี่ตั้มน่าจะเห็นพวกเราเห็นรูปพวกเราเห็นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยหาภาพสวยๆถ่ายรูปคู่กันครับไม่เป็นไรถ่ายอย่างโดน
อ๋อ
อันนี้เรียนรู้
นี่ผมจะถอยหลังแล้วก็ขึ้นไปเรื่อย
stick ไปก่อนเลยเรียนรู้ stick ไปก่อนเลย ผมไม่รีบนั่นแหละครับ โอ้โห รู้ ครับอ่ารู้ในช็อต
ๆโอเคแล้วก็
dolly ด้วยนะครับสุดยอด
ผมจะเดินหน้าแล้วก็จะลงอ่ะนะ
curve มันจะสลับทิศเลย
ผมจะเบรกตรงเส้นนี้เนาะ
shoot shoot มาสุดเลยครับ shoot มาสุดเลย ตัวยก เห็นไหมครับพอดีเลย
อ๋อ
อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยแหละครับ
แล้วผมจะเบรกเส้นนู้น
อ่านั่นแหละครับ ใช่ ค่อยๆไปค่อยๆไปเดี๋ยวก็ชินครับ อ่านะครับนั่นแหละครับโฉบเอาให้อยู่นั่นแหละครับโฉบไปเร็วๆได้เลย อ่า นี่บินโหมด N นะครับ เนี่ยยังไม่ได้เปิดสปอร์ตนะครับ ไว้ไปเที่ยวไว้วันหนึ่งมีโอกาสค่อยเปิดสปอร์ต
อืม
ผมยังไม่ให้เปิดที่นี่มันแคบไป อ่าเนี่ยลมแรงนะครับ ลมแรงแต่เขาก็ยังสู้ลมนะครับนะครับ สู้ลมแบบสุดยอดเลยครับสู้ลมสบายๆนะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมดูอีกทีหนึ่งก็ได้พี่พี่ผม
ให้เห็นเห็นเลยนะครับ ว่าเขาสู้ลมเนี่ย ต้นไม้มันยังแทบจะพัดนี่นะครับ
ทำไมนะ
mini two เขาสู้ลมดีมากๆนะครับ เนี่ยครับ
อันนี้ผมจะลงก่อนนะครับ
อ่า
แล้วหมุนซ้ายขวา
โอเค นะครับ อ่า
ถ้าเราจะถ่ายภาพไปด้วยเราก็จะดันเบาๆใช่ไหมครับ
เรียนรู้ stick เนี่ยนะครับ ใช่ครับใช่นี่นี่ไม่ใช่มาก่อนนะครับ <laughs> แกบินสไลด์ได้เลยก็บินถอยหลังได้บินอะไรได้นะครับ รู้สึกว่าควบคุม stick ได้ดีมากนะครับนะครับ แล้วแล้วบอกว่า first flight นะครับ แต่ไปมาอยู่กับผมเมื่อกี้เห็นเห็นเห็นช็อตสไลด์ถ่ายนี่คือโอเคเลย ทีนี้ไปลองของจริงเนี่ยแหละครับ ยกแล้วครับ แดดหมดแล้วยกเลยครับ ยกเลย ยกเลยครับตามยกแล้วครับ ยกไประวังครับระวังโอเค สวยครับ ยกเลยครับ ยก อ่า มันอาจจะย้อนแสงนะครับ ขอโทษทีนึงนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้บินความสูงอยู่ที่ อ่าสี่สิบนะครับ อ่าสี่สิบนะครับ ไกลเราอยู่สิบเจ็ดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเอาไฟล์นี้โพสให้ดูเลยนะครับ ฝีมือครับ ฝีมือ
เดี๋ยวก็กลับ
โอเค zoom out ออกมาเลยครับ
ช้าๆ
โอ้โห เราบอกว่าบอกว่าไม่เคยเล่นนะครับ โอเคนะครับ
ไม่เคยนะครับ
ขออนุญาต stop record กัน อ่า ทีนี้หนึ่งนิ้วโป้งครับ
ครับผม
หนึ่งทีครับ
หนึ่งทีนะครับ
ครับ โอเค ภาพนิ่งครับพี่ตั้มนิ้วชี้กดถ่าย ผมขอมุมเดิมนะครับ หันไปตะกี้เพราะมุมตะกี้มันจะสวย อ่าผมขอภาพนิ่งให้บอยหนึ่งภาพครับ
ต้อง
เราบินความสูงอยู่ที่สี่สิบผมเอาความไกลด้วยครับ ตอนนี้ คลิปนี้ให้ผมยี่สิบวิครับ อ่าสามกด ยี่สิบวิ ขอเป็นมุมสวยๆแบบตะกี้เลยครับ zoom in zoom out อ่า zoom in ก่อนเลยแล้ว zoom out ครับ training ไว้ระหว่างคือแบบในมุมที่เวลาเราถ่ายแก๊งบิ๊กไบค์เราถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเวลาออกทริปนะครับได้เลยครับ อ่าเดี๋ยวให้ครับมาแล้วครับ ปล่อยเลยปล่อยเลยแป๊บนึงครับ ปล่อยเลย
เสร็จแล้วถ้ามันจะเกินมหาสายไฟทำไงครับ
เกินอยู่แล้วครับ ยังไงก็เกินเพราะเราขึ้นใต้ต้นไม้ยังไงก็เกินครับเนี่ยให้เขาพูดว่า
แล้วเราจะตัด
landing ใช่ไหมครับ
อ่า เสร็จแล้ว
อ่าเนี่ยเราเนี่ยเราปรับอย่างนี้มาเลยครับเห็นไหมครับ เรากันได้หมดเลยครับพี่ตามเดินหน้าถอยหลัง
อ๋อ ก็คือพอมันคำว่า landing เนี่ย
อ่า
เราตัดได้เลย
ใช่ใช่ครับเนี่ย แล้วเราก็ปล่อยปล่อยเขามาเลยครับ
มันเหมือน cruise control ของรถ
ใช่ใช่ครับใช่ครับเนี่ยครับ
อ๋อ รถมานะพี่
เรา control มาอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ ทีนี้เตรียมตัวครับ โอเคครับ มาแล้วนะครับ โอเคแจ๋วครับ
แล้วผมต้องกดลง
กดลงค้างแล้วก็เอามืออยู่ตรงนี้ครับ ใช่เลยครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ต้องบอกว่ามือใหม่จริงนะครับ แต่สมบูรณ์แบบนะ
โอ้ใจสั่นเลยครับ
ขอบคุณพี่ตั้มมากๆเลย
ครับ
เรียบร้อย อันนี้เป็นเหมือน train คือดึงไปดึงกลับโดยที่ไม่ใช้ Return to Home นะครับ จริงๆแล้วถ้าเราบังคับ manual อย่างนี้ได้ โดรนจะอยู่กับเรานานมากนะครับ เพราะเรารู้จักโดรนแหละครับ คือ อันนี้ก็เลยนะครับ เห็นพี่ตั้มมีแล้วก็เลยนะครับ อ่า โอเคครับ เอาไปแล้วก็เอาลงกลับมาด้วยตัวเอง สวยครับ สวยครับ ถ้าเรารู้ว่าเนี่ยแหละครับ ถ้าเรารู้ว่าเราจะหลงทิศ เราใช้อย่างเงี้ยครับ โอ้โห เป็นไงครับ โอ้โห บินด้วยโฉบเฉี่ยวนะครับ ถึงบอกนี่ first flight เหมือนเคยเล่นมาเลยนะครับเนี่ยครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเสร็จสมบูรณ์ขอบคุณพี่ตั้มมากๆนะครับผม
ขอบคุณนะครับสอนดีมากเก่งมากเลย
ครับขอบคุณครับขอบคุณ ครับผม ขอบคุณครับ เข้าปุ๊บ
โอเคปึ๊บ แล้วก็มาพับข้าง
ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บอ่า เข้าได้เลยครับ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยครับ แจ๋วครับ ครับ โอเค แล้วก็ค่อยๆฝึก เรียบร้อยครับ mission complete นะครับ วันนี้เรียบร้อยมือใหม่นะครับ ยังไงเนี่ยขอบคุณพี่ตั้มมากๆนะครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับแนะนำดีมาก พี่บอลแนะนำดีจริงๆครับ
ขอบคุณขอบคุณจริงครับขอบคุณมากครับผมครับผม
จากไม่รู้ก็ลองได้ครับ
ครับขอบคุณครับผมครับยังไงเดี๋ยวเรามา
ขอบคุณครับ
ชมคลิปจากพี่ตั้มนะครับเดี๋ยวผมลงเพจให้ดูนะครับผม